สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้มีรายงานด่วนเข้ามาครับแฟนคลับช็อกรถตู้วงเอมหาหิงค์เกิดอุบัติเหตุพุ่งชนต้นไม้เอมหาหิงค์เจ็บสาหัส เมื่อวันนี้ครับร้อยตำรวจเอกพิรพันธ์อัครเดชโชติการรองสารวัตรสอบสวนครับสภ.นางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับรับแจ้งว่ามีรถพุ่งชนต้นไม้ข้างทางบริเวณถนนสายยี่สิบสี่โชคชัยเดชอุดมเขตตำบลถนนหักอำเภอเมืองนางรองจึงประสานงานหน่วยกู้ภัยสยามร่วมใจเข้าร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบรถตู้ยี่ห้อโตโยต้ามาเจสตี้สีดำทะเบียนนั้นก็คือหนึ่งนหนูขอไข่ห้าห้าแปดกรุงเทพชนต้นไม้ข้างทางทราบต่อมานั้นเป็นรถตู้ของวงมหาหิงค์ภายในรถนั้นพบนักร้องและนักดนตรีมาด้วยกันสามคนในจำนวนนี้ครับพบเอมหาหิงค์นักร้องนำอยู่ด้วยนั้นหน่วยกู้ภัยนะครับจึงได้เร่งนำส่งผู้บาดเจ็บทั้งสามคนไปโรงพยาบาลนางรองเป็นการเร่งด่วนโดยเฉพาะนายวันสว่างบานโพหรือเอมหาหิงค์อายุสามสิบสองปีนักร้องนำนั้นครับได้รับบาดเจ็บสาหัสสอบถามเบื้องต้นครับนายศิวกรเพชรศรีหรือบอลอายุยี่สิบเจ็ดปีนั้นมือกลองประจำวงและเป็นคนขับรถเล่าว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเราไปเล่นที่จังหวัดราชบุรีเวลาประมาณตีสี่ก็ได้เริ่มออกเดินทางจากราชบุรีจะไปเล่นต่อที่จังหวัดศรีสะเกษโดยสมาชิกของวงนั้นจะแบ่งกันนั่งรถตู้เดินทางสามคันคันนี้มีพี่เอนักร้องนำและตนเป็นคนขับมีอาจารย์เต๋าอภิชาติท่วมเจริญนั่งด้านหน้าคู่กับตนโดยพี่เอนั้นจะนั่งอยู่ด้านหลังคนเดียวส่วนเพื่อนอีกสองคนขับตามกันมา วางแผนกันว่าจะแวะบ้านเกิดตนเองที่อำเภอนางรองเพื่อพักผ่อนแล้วก็จะเดินทางต่อแต่ก็มาประสบอุบัติเหตุก่อนอาการของตนนั้นก็จะมีแผลตามแขนตามขาแต่ไม่มีอาการเจ็บหนักส่วนอาจารย์เต๋าข้อแขนหักส่วนอาการของพี่เอนั้นหนักสุดคือเย็บที่หน้าผากสิบเอ็ดเข็มและกระดูกสันหลังหักอีกสองข้อ แพทย์ต้องรอดูอาการอย่างใกล้ชิด ก็ฝากถึงแฟนๆของวงมหาหิงค์กันด้วยที่ออกมาแสดงความเป็นห่วงกันเป็นจำนวนมากสำหรับงานแสดงที่ศรีสะเกษคืนนี้ก็ได้แจ้งยกเลิกเจ้าภาพไปแล้วนายศิวกรมือกลองประจำวงกล่าว